ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยมันเป็นยังไงนะ มันจะเหมือนกับค่าประมาณจำนวนเต็มสิบหรือเปล่า มันจะใช้หลักการเดียวกันหรือไม่นะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเจ็ด ทำยังไง อุ๊ย ทำยังไงดีเนี่ย ไปดูที่ช่องคณิตง่ายๆสไตล์ครูมุกกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกับครูมุกในช่อง YouTube คณิตง่ายๆสไตล์ครูมุก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วที่จะทำแบบฝึกหัดแบบง่ายๆสไตล์ครูมุกนะคะ เราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ เติมเลขโดดในหลักสิบและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงให้เราเติมเลขโดดในหลักสิบ ก็เพราะว่าอย่างที่คลิปที่แล้วแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก ครูมุกบอกแล้วว่า ถ้าให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ เราจะพิจารณาที่เลขโดดในหลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็คือน้อยกว่าหลักที่เราต้องการหาค่าประมาณอยู่หนึ่ง อยู่หนึ่งหลัก เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหตุผลที่เขาให้เราหา ทราบ เลขโดดในหลักสิบ เน้นย้ำเลขโดดในหลักสิบ ก็เพื่อว่าเราจะพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ เพื่อที่จะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนั่นเองนะคะ อ่า งั้นเราก็มาเริ่มหากันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เลขโดดในหลักสิบคือเลข เก้า ค่ะ อ่า เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมคือ ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่า เลขในหลักที่เราต้องการประมาณค่าจะเท่าเดิม เท่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เลขตัวเลขในหลักที่เราต้องการประมาณค่าจะเพิ่มขึ้นหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย หลักร้อยของเราคือเลข สี่ ดังนั้น เก้า ในหลักสิบจะทำให้ สี่ ตัวนี้เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เข้า อ่า เข้า เข้าหลักตัวนี้นะคะ ดังนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้า นะคะ จาก สี่ เป็น ห้า ส่วนหลักที่เราไม่ ไม่ต้องการก็คือหลักที่น้อยกว่า อ่า ตัวหลักที่น้อยกว่าหลักที่เราต้องการประมาณค่าก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งสองเลย อ่า ต่อไปข้อที่สองค่ะ ห้าร้อยสามสิบห้า เลขโดดในหลักสิบคือเลข สาม ค่ะ หลักร้อยคือเลข ห้า สาม จะทำให้ ห้า เพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิม เท่าเดิมนะคะ กลายเป็น ห้าร้อย เหมือนเดิม ข้อที่สาม สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เลขโดดในหลักสิบคือเลข ห้า นะคะ หลักร้อยคือเลข แปด ห้า จะทำให้ แปด เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจาก แปด กลายเป็น เก้า นะคะ เก้าร้อย แต่หลักพันเขามี ดังนั้นหลักพันเขาเราก็ต้องเอามาด้วยกลายเป็น สามพันเก้าร้อย ข้อที่สี่ค่ะ สองพันสี่สิบเก้า นะคะ เลขโดดในหลักสิบคือเลข สี่ ส่วนหลักร้อยคือเลข ศูนย์ สี่ จะทำให้ ศูนย์ เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิมนะคะ กลายเป็น ศูนย์ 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 แล้วก็หลักพันคือเลข สอง ก็เอามากลายเป็น สองพัน ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ เลขโดดในหลักสิบคือเลข หก และหลักร้อยก็คือเลข หก เหมือนกัน หก ตัวนี้จะทำให้ หก ในหลักร้อยเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะคะ จาก หกร้อย กลายเป็น เจ็ดร้อย หลักพันคือเลข ศูนย์ และหลักหมื่นคือเลข หนึ่ง อ่า โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สองใหญ่ค่ะ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนด ยอดเขาสูง หก อันดับแรกของโลกเขาให้มานะคะ อ่า ในแบบ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นี้มันเป็นเรื่องของ อ่า ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เพราะฉะนั้นทั้งข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก นี้ครูมุกจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของความสูงของแต่ละยอดเขาออกมาเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ยอดเขาเอเวอเรสต์อยู่ในเขตพรมแดนจีนและเนปาล มีความสูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร ดังนั้นมันก็จะมีค่าอยู่ประมาณหลัก หลัก อ่า สิบ ตัวเลขในหลักสิบคือเลข สี่ นะคะ หลักร้อยคือเลข แปด เพราะฉะนั้น สี่ จะทำให้ แปด เท่าเดิม อ่า ต่อไปยอดเขา เค ทู อยู่ในเขตพรมแดนแคชเมียร์และจีน มีความสูง แปดพันหกร้อยสิบเอ็ด เมตร ก็ประมาณ เลขโดดในหลักสิบคือเลข หนึ่ง ค่ะ หลักร้อยคือเลข หก หนึ่ง จะทำให้ หก เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิมนะคะ กลายเป็น หกร้อย แล้วก็หลักพันก็คือ แปด ยอดข้อสาม ยอดเขากันเจนชุงคา อยู่ในเขตพรมแดนอินเดียและเนปาล มีความสูง แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก เมตร ก็ประมาณ เลขโดดในหลักสิบคือเลข แปด ค่ะ หลักร้อยคือเลข ห้า แปด จะทำให้ ห้า เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิม อ่า เท่าเดิมไหม เท่าเดิมไหมคะ ไม่เท่านะคะ ไม่เท่าเดิม เพราะฉะนั้น แปด จะทำให้ ห้า นั้นเพิ่มขึ้นจาก ห้า กลายเป็น หกร้อย อ่า หลักพันคือเลข แปด เอามาเหมือนเดิม ข้อที่สี่ค่ะ ยอดเขาโลเซ อยู่ในเขตพรมแดนจีนและเนปาล มีความสูง แปดพันห้าร้อยสิบหก เมตร ประมาณนะคะ อ่า หลักตัวเลขในหลักสิบคือเลขหนึ่งค่ะ หลักร้อยคือเลขห้า เลขหนึ่งในหลักสิบจะทำเลข จะทำให้เลขห้านั้นเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิมค่ะ กลายเป็น ห้าร้อย แปดพัน เหมือนเดิม ข้อที่ห้า ยอดเขามาคาลู อยู่ในเขตพรมแดนจีนและเนปาล มีความสูง แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ประมาณเท่าไหร่ ตัวเลขในหลักสิบคือเลขแปดค่ะ หลักร้อยคือเลขสี่ แปดจะทำให้สี่เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากสี่กลายเป็น ห้าร้อย แปดพันห้าร้อย ข้อที่หกสุดท้ายยอดเขาโชโอยู อยู่ในเขตพรมแดนจีนและเนปาล มีความสูง แปดพันสองร้อยเอ็ด เมตรนะคะ ประมาณเท่าไหร่ ตัวเลขในหลักสิบคือเลขศูนย์ค่ะ หลักร้อยคือเลขสอง ศูนย์จะทำให้สองเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิมนะคะ กลายเป็น สองร้อย แล้วก็ แปดพันสองร้อย อ้าว ได้มาแล้วค่ะ สรุปว่าข้อที่หนึ่ง ยอดเขาเอเวอเรสต์ สูงประมาณ แปดพันแปดร้อย เมตร ยอดเขา เค ทู สูงประมาณ แปดพันหกร้อย เมตร ยอดเขากันเจนชุงคาสูงประมาณ แปดพันหกร้อย เมตร ยอดเขาโลเซสูงประมาณ แปดพันห้าร้อย เมตร ยอดเขามาคาลูสูงประมาณ แปดพันห้าร้อย เมตร และสุดท้ายยอดเขาโชโอยูสูงประมาณ แปดพันสองร้อย เมตร จากการที่เราประมาณค่ามาแล้วพบว่า ยอดเขาที่สูงที่สุดคือยอดเขาเอเวอเรสต์ และยอดเขาที่เตี้ยที่สุดในหกอันดับนี้คือยอดเขาโชโอยูนะคะ ส่วนยอดเขาที่มีความสูงที่มีค่าประมาณเท่ากัน คือยอดเขา เค ทู กับกันเจนชุงคา และยอดเขาโลเซกับมาคาลูนะคะ เป็นคู่ของมัน อ้าว ดูคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ความสูงของยอดเขาใดบ้างที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเท่ากัน และสูงประมาณเท่าใด เท่ากันนะคะ มีอยู่กี่คู่เมื่อกี้ที่ครูมุกบอกนะคะ มีอยู่สองคู่ด้วยกัน คู่แรกคือยอดเขา เค ทู กับยอดเขากันเจนชุงคา สูงประมาณนะคะ สูงประมาณมีสองคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบสองคำตอบว่าสูงประมาณ แปดพันหกร้อย เมตร อ่า อันนี้คือคู่ที่หนึ่ง ต่อไปคู่ที่สองค่ะ คือยอดเขาโลเซ ยอดเขาโลเซ กับยอดเขามาคาลู สูงประมาณ แปดพันห้าร้อย เมตร อ่า ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของความสูงของยอดเขาที่สูงที่สุด กับยอดเขาที่เตี้ยที่สุดต่างกันเท่าใดนะคะ ตรงคำว่าต่างกันเราสามารถแปลงไปเป็นเครื่องหมาย การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ได้ว่าเป็นอะไรเอ่ย บวกลบคูณหารเป็นอะไรคะ เป็นการลบนะคะ ดังนั้นยอดเขาที่สูงที่สุด คือยอดเขาเอเวอเรสต์สูงประมาณ แปดพันแปดร้อย เมตรนะคะ ยอดเขาที่เตี้ยที่สุดนะคะ คือยอดเขาโชโอยูสูงประมาณ แปดพันสองร้อย เมตรนะคะ ลบกันออกมาเหลือ หกร้อย เมตรค่ะ อ่า โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยอ่า ถ้าใครสงสัยนะคะ หรืออ่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูมุกก็จะมาตอบเป็นรายบุคคล อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรับ อ่า คลิปใหม่ๆ รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ครูมุกจะลงต่อไปค่ะ